แถมฉันพูดฉันสั่งอะไรไม่เคยฟังอยู่แล้ว เขาก็ยื่นหน้ามาสามีบอกว่า คุณจำได้ไหม ตอนที่แต่งงานกันเนี่ยผมให้คำมั่นสัญญาคุณว่ายังไง
สวัสดีครับ
จำไม่แม่นเลยคุณบอกว่า ทุกสุขเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
วันนี้มาอยู่กันในเกม Roblox นั่นเองวันนี้นะครับ
สามีก็ทำตามสามีก็บอกว่าเนี่ยผมก็ทำตาม
เราก็จะมาเล่นในด่าน
วันศุกร์เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปแต่อังคารพุธพฤหัสเสาร์อาทิตย์
New Year Obby
ผมก็ไปเที่ยวสิอย่ามาหาเรื่อง
นี่ก็คือ รับต้อนรับ 2017 กินมันแก้ว กินมันแก้ว กินแล้วตดใส่แมว แมวเป็นลม ปลากระเบน ปลากระเบน อะไรไม่รู้
จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
เย็นนี้
เพิ่งกินมาว่าเขาจะไปเที่ยวจังหวัดชลบุรี
ปลากระเบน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 
ใช่ดีครับที่ชลบุรี ถ้าไปจังหวัดชลบุรีแล้วไม่ไปร้านนี้ถือว่า เรือนอาหารทะเลวังมุกจังหวัดชลบุรี
ปลากระเบนปลากระเบนลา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 
ตั้งต้นที่ชายหาดบางแสนทะเลอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ จากนั้นวิ่งเลียบชายทะเลมาเรื่อยๆ
เห็นหน้ากันหรือยัง
พอผ่านแหลมแท่นก็ให้เลี้ยวซ้ายเข้าถนนรอบเขาสามมุกไม่ต้องขึ้นเขาย้ำนะครับ
ไปกันต่อ
แล้ววิ่งไปอีกประมาณ1 กิโลนะครับจะถึงร้านอยู่ด้านซ้ายมือติดริมทะเลเลย
ปึ๊ บ
มาจังหวัดชลบุรีไม่กินหลงกลคนทะเลที่เรือนอาหารทะเลวังมุกถือว่าผิด
แม่แม่แม่
ร้านนี้เปิดมาแล้วเกือบ30 ปี เริ่มจาก3พี่น้องตระกูลปิ่นทองนะครับคุณธีระคุณวิไลและคุณเยาวนาถนะครับจากที่เคยทำงานคนละอาชีพ
โอ้นี่มันโคลาอาบ
ก็มารวมตัวกันเปิดร้านอาหารแห่งนี้
โค
ซึ่งเริ่มจากการทำให้เพื่อนบ้านชิมลองผิดลองถูกปรับปรุงสูตรจนกว่าจะได้เมนูเด็ดๆที่ลงตัว
ลา
มาร้านนี้ต้องไม่พลาด
แป๊บหนึ่งนะ
หอยนางรม
ไม่
เนี่ยท่านเป็นเจ้าแม่รากบัว ผมพูดตรงๆนะฮะนี่เสียแรงนะฮะที่
มาดูต่อกันเลย
ธัญบุรีและมองเห็นคุณค่าของรากบัวฉะนั้นท่านเปิดเผยอะไรก็ตามที่ทำเกี่ยวกับรากบัวและมาออกรายการของเราเนี่ยเอาความรู้มาเผยแพร่
อันนี้เป็น 2017 บักกระโดดกันเลย
ครับ อย่างน้อยที่สุดกินเข้าไปก็มีประโยชน์หลายอย่าง
ไม่ใช่พี่ถ้าไม่มีรากบัวมันก็จะไม่มีต้นบัวนะฮะประโยชน์ของมันคือมันจะทำให้มีต้นบัว
มันจะเสียเวลาไหม อันนี้มา
เลข7
น้องชาตรงนี้หน่อย มาจุดจบแล้ว
ก็เป็นโค้งๆบิ้วบิ้วบิ้ว
เคยนำเสนอในรายการไปแล้วแต่วันนี้จะมีอีกเมนูหนึ่งขอเชิญท่านผู้ชมพบกับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สุวรรณีอาหารรงค์จาก
อาจหาญณรงค์
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับ
นึกว่าอาจหาญเฉย
เบาๆ
อาจารย์ขอบคุณมากๆครับที่กรุณาออกรายการของเรานะครับและอย่างที่พูดแล้วนะอาจารย์เป็นเจ้าแม่รากบัว สมัยก่อนเนี่ยอาจารย์เคยปลูกบัวหิมะไว้ที่เขาลูกและ
อ้า วเกือบ โอ้ยด่านนี้ไม่ต้องพึ่งพาอาศัยใคร
หลวงพ่อจะจริงจังทำไม
อ้าวทำไมคุณว่าอาจารย์ไม่มีวิทยายุทธ์เหรอ เอออาจจะมี
ถ้าไม่มีวิทยายุทธก็คงจะสืบทอดวิทยุให้กับลูกๆไม่ได้
ไม่ได้ ใช่
ด่าน7 แล้วนะทุกคน
วันนี้ก็เลยอยากจะสอนเมนูนี้ ท่านผู้ชมครับ
สู้ๆนี่ก็คือด่าน
คณะเนี่ยเป็นคณะเทคโนโลยีครับ ใช่ไหมอาจารย์เขาสอนอะไรกันนะ
New Year
ครับผม
Obby New Year Obby นะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปเล่นกันเยอะๆล่ะ อย่าลืมเฮ้ยอย่าลืมเฮ้ย อย่าลืม
ใช่ใช่อาจารย์นะอย่าลืมนะฮะ นี่เห็นนะเห็นนะเห็นนะใช่แต่ว่าวันนี้เรา
เราเพิ่งมาเล่น
อาจารย์และอาจารย์สอน
วันนี้นะครับ
รากบัวทรง
ไปดูกัน เอา
เราจะเริ่มต้นนะฮะตั้งแต่วิธี
ไปดูกันเลย
เรานะครับอาจารย์เชิญเลยครับว่าเริ่มต้นจาก
อ้าวเฮ้ย นี่เหมือนที่คุยกันด้วยไอ้นี่อยู่
มันนะคะใส่ลงในกระทะแล้วก็หมูสามชั้นที่เราหั่นบางๆไว้นะคะลงไปเจียวเพื่อเอาน้ำมันในหมูสามชั้นนี้ออกมานิดนึงเพื่อให้มีกลิ่นหอมด้วย
ฮะ มีการดันใช่ด้วย
ครับ
นะคะหลังจากนั้นเราก็
อย่าดันได้ไหมอีเกตเปอร์อีเกตเปอร์
เอาเห็ดหอมที่เราแช่น้ำแล้วหั่นแล้วเนี่ยลงไปผัดกับน้ำมันให้หอมซะก่อนนะคะตรงนี้ก็เป็นเคล็ดลับอันหนึ่งนะคะแล้วก็ใส่กุ้งแห้งแล้วก็ล้างเต้าหู้ยีก่อนแล้วลงไปผัดนะคะ
ผัดรวมกันไปเลย
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ
ครับ ใส่ซีอิ๊วขาว
ไปบ้า
ใช่
ลงไป
นี่
ค่ะแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ
น้ำตาลทราย
ค่ะ
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
ค่ะแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะจนละลายเข้ากันดี
ตรวจเช็คลายนิ้วมือ
ครับ
ค่ะ แล้วก็เราก็นี้ส่วนผสมของแป้งเราก็จะใช้แป้งข้าวเจ้า2ถ้วยนะคะแป้งมันเศษ1/3ถ้วยนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ด่าน 8 แล้วทุกคนสู้ๆ
ใช้แป้งข้าวเจ้ากับแป้งมันนะท่านผู้ชมตามสัดส่วนที่บอก
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็ใช้น้ำเดือดเลย
อันนี้สำคัญมากท่านผู้ชมต้องใช้น้ำเดือดนะฮะ
ต้องน้ำเดือดค่ะ ต้องเดือด
วันนี้ก็เป็นวันเด็กเราก็เลย
ต้องใช้น้ำเดือดที่ร้อนแต่เคี่ยว
ใช่แล้วก็คลุกเคล้าเพื่อให้มี
กลับมาตอนเที่ยงเราก็เลย
ส่วนนี้ก่อน
นี่ดูดิฮะ
มาแบบ
ค่ะเพราะเวลานึ่ง
แล้วจึงใส่น้ำเปล่า
กลับมาไวๆ
นึ่งแล้วมันจะเป็นไงอาจารย์
มันจะไม่ตกตะกอน
เราก็มาอัด
มันจะไม่
ค่ะ
คลิปกันเล่นๆ
ตกตะกอนนะท่านผู้ชม
เพราะฉะนั้นขนมก็จะเป็นชั้นๆคือคุณผู้ชมก็
เฉยๆนะ ด่าน 10 แล้วทุกคน
เห็นไหมฮะวิธีการนวดประมาณ
เอาเฮ้ย
ประมาณ10 นาที
จะเป็นอย่างนี้เลย
เนียนค่ะแล้วก็
พอเนียนเสร็จเรียบร้อย
เอาส่วนผสมที่พักไว้เนี่ยลงไปคลุกเคล้ากับแป้งที่เรานวด
เอื้อขี้โกงได้ด้วยอ่ะด่านเนี้ยเอื้ออันนี้
ครับ นี่ครับ
เสร็จแล้วเราก็ใส่ถั่วลิสงต้ม
ก็ด่านที่
ใส่ถั่วลิสงที่ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อะไรไม่รู้
ค่ะต้ม
ลงไปด้วย
อ้าวเฮ้ย
เนะคะค่ะ
นี่ครับ
ค่ะแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ครับ
นะคะเสร็จแล้วเราก็ใส่รากบัวที่ต้มแล้วนะคะ
ว้า วจะตกแล้ว
หั่นเป็นชิ้นเล็กๆลงไปคลุกเคล้า
ชิ้นเล็ก
ว้าวเดอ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 
ๆนี่ครับ
แล้วก็ใส่กระเทียมเจียว
เออเดอเดอเดอ
นี่ กระเทียมเจียวนะต้องใส่ลงไปอย่างนี้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็เจียวค่ะมันจะได้หอม
ปึ๊บ ไม่ได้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 
มันจะได้หอมในนี้เลยหอมในเนื้อเลยนะครับ
เสร็จแล้วเราก็ตักใส่ถาด
ใส่ถาดนี่ครับ
วู
ถาดจะกลายเป็นแม่พิมพ์ไปเลยครับท่านผู้ชมแล้ว
้ จุดเซฟทุกคน
เราก็เอารากบัวที่เราต้มแล้วหั่นเป็นแว่นๆเนี่ยตกแต่งหน้าก่อน
เออ
ขนมเรานึ่งสุกแล้วก็จะสวยสวยงาม
ครับและยา
แล้วเราก็โรยด้วยถั่วลิสงต้มอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
ค่ะ
เอาไปนึ่ง
เอาไปนึ่งค่ะประมาณ50 นาที
กี่นาทีนะอาจารย์
50 นาที
50 นาทีเลยนะ
ได้เสร็จอร่อย
เออ
50 นาทีนะ นี่50 นาทีผ่านไปแล้วเราก็มาทำน้ำแต่งสีผมไม่
ค่ะเราก็ทำน้ำ ส่วนผสมก็จะเป็นเกลือ1ช้อนชา
เกลือ1ช้อนชา
เอาอันนี้คืออะไรล่ะเนี่ย
ซีอิ๊วหวาน3ช้อนชา
อ๋อเดินตรงไปเดินตรงไปห้ามเลี้ยว
เอา
ดูดูดู มันมืออาจจะบังกล้องนะ ต้องขอโทษด้วย2017ตืดตืด
ได้เลยค่ะ
นี่
ตืด
เสร็จแล้วก็ โรยด้วยกระเทียมเจียว
อีกทีหนึ่ง
อีกทีหนึ่ง
ถึงตายครับท่านผู้ชมครับ
มาอีกแล้วถีถูถีถูวัน โหอันนี้อีกแล้วเหมือนด่านแรกเลย อุ้ยนั่นงู ตืดตืด ไอเกตคนนั้นมันบ้า
โบราณเขาไม่ใส่รากบัว
ใช่ค่ะ
แต่เรามาพัฒนาโดยใส่รากบัวเข้าไปด้วย
วายตายแล้ว
ไชเท้า
ใช้เท้า
ด่านนี้ย่อยสลาย บ่มีเอียง มาพังลายความหักเขาสองลงได้มันดินสลาย ยังมั่นคงคือตั้งตอนเริ่ม หักที่แรกด้วยแหกกดฟ้าทั้งมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติม ความปวดร้าวสิเข้ามาเสริม บอกเคยคิดยาน ในวันนี้เขาเจอกันแล้วยังบอกเคย จึงต้องจากเธอคนที่เฮาตามหาเป็น คือบ่ สมใจ นะ ให้ข้างขาอีกกี่พันปี จะอยู่ตรงนี้อีกนานเท่าไร ขอเพียงแค่
ก็คือให้แป้งนี้
เธอจำฉันได้ชาติไหนก็รอเธอ
ถ้าน้ำเย็นเนี่ยพอไปนึ่งเนี้ยมันก็จะนอนก้น พอนอนก้น
มียังมาพังลายความหักทั้งสองคงได้ มันดินสลายยังมั่นคงคือตั้งตอนเริ่ม หักสลายด้วยแหกกดฟ้า ทั้งมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติมความปวดร้าวที่เข้ามาเสริม บ่เคยที่นั่น ในวันนี้เราเจอกันหรือยังกี้ที่จบ คนที่เฮานำหา หลังคือบ่ ลมไหล ไหลลังลาลิก ลี ละลูลงลีลิลาเล่าไหล ลอเลียงแล ละลือลำละลาย ลาดไหลลอลอลือ บ่มี สาบู ไอติมไอติมไอติมเด้อลาเด้อลาไอติมเออไอติมเด้อไอติมเด้อลาเด้อลา ปื้อ
อาจารย์นาวีอย่าลืมนะครับผมอย่าเอาไปทอดทิ้งนะครับผมที่สำคัญคือมันสามารถทำเป็นอาชีพได้
แม่ใส่ไว้ บื้อ บ้าเคยที่จะ ตกที่เลยกระ
ที่
โอ้ยจะถึงอยู่แล้ว
คุณมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราช
ตายทำไม
รวมถึงคณะเทคโนโลยีสารศาสตร์ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการโรงเรียนของเรา
ตายทำไม
ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับวันนี้ก่อนจะจากกันไป
30
รวมมูลค่าทั้งสิ้นถึง
20
ที่นี่หายไป
2017 2015
เพิ่มเพื่อผู้ต้องหาหลบหนีอยู่ในประเทศย้ำด่านตรวจคนเข้าเมืองทั่วประเทศเฝ้าระวังช่องทางธรรมชาติที่ผู้ต้องหาจะใช้หลบหนีไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ที่ประชุมคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคมีมติดำเนินคดีกับผู้ประกอบธุรกิจทัวร์เครื่องบินรถยนต์ธุรกิจเสริมความงามที่เกี่ยวกับท่องเที่ยวที่ส่วนใหญ่ไม่เคยกรรมสิทธิ์หรือรักษาโดยไม่ได้รับอนุญาตรวมถึงบ้านจัดสรรและคอนโดที่ผู้รับเหมาก่อสร้างไม่เสร็จตามสัญญาและชิ้นงานรวม37เรื่อง
ควาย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 
หลังจากเกิดพายุหิมะครั้งรุนแรงวันนี้ ชาชนทางเหนือและตะวันออกต้องปลดกองหิมะออกจากเมืองหมู่บ้านที่ท่วมสูงถึง 2 เมตร ล่าสุดพบหญิงวัย 61 ปีเสียชีวิตใต้กองหิมะที่จังหวัด
34แล้วเว้ย
รับชมตอนแรกของละครทางข่าวกามเทพจบแล้วมาชมสถานการณ์ข่าวกันอีกช่วงในเรื่องหนึ่งวันนี้ แต่ให้เราฟังเลยที่เดียวถอดรหัส English on Tour และการ์ตูนโมท่อนตอนมากับผู้พิทักษ์จักรวาลค่ะ รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ว้าลี บาบบีบาบาบา คูลลีลันเซ เอ ซาเบลี คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ และกด Subscribe ให้ด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่พวกเราทุอาทีวี บ๊ายบาย อย่าลืมฝาก Subscribe ให้ช่องทูอาทีวีด้วย และสลาวุธ เอ้ยไม่ใช่ Happy Channel เอ้ยไม่ใช่ Hello Channel นะครับ บ๊ายบาย บาย เดี๋ยวลงคลิปใหม่ให้ดู ตายตลอดน้ำโห และ